วันนี้นะคะเราจะมา ในหัวข้อการปิดการขาย กลางอากาศหลักล้านยังไงนะคะสำหรับคนที่เป็นแม่ค้าออนไลน์สำหรับคนที่ขายของมาสักระยะหนึ่งแล้วขายแล้วไม่ปังเลยขายแล้วแป๊กตลอดข้อแรก จำคำพี่หญิงไว้นะคะว่าอย่าขายเพื่อสร้างยอดขายแต่จงขายเพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเอง ถามว่า วันนี้ทำไมถึงอย่าขายเพื่อสร้างยอดขายแต่จงขายเพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองเมื่อไหร่ที่คุณขายเพื่อสร้างยอดขาย การขายของคุณไม่มีทางยั่งยืน แต่ถ้าคุณขายเพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองความยั่งยืนในอาชีพการขายจะอยู่กับคุณจนคุณตายจากโลกนี้ไป เพราะคนคนหนึ่งจะขายเพื่อสร้างชื่อเสียงได้คนคนนั้นต้องมีความดีความซื่อสัตย์ต่อลูกค้าและต่อตัวเอง ไม่มีนักขายคนไหนที่ขายแล้วต้องการเงินอย่างเดียวและประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนคุณหลอกคนได้ไม่เกินหนึ่งครั้งครั้งแรกคนทุกคนที่โดนหลอกจะถือว่าแม่งมันคือประสบการณ์ แต่ถ้าครั้งที่สองยอมให้คนคนเดิมหลอกอีกมันคือโง่ ดังนั้นไม่มีใครอยากโง่มีแต่คนอยากที่จะประสบความสำเร็จมีแต่คนที่ต้องการความฉลาดแล้วทำให้ความฉลาดนั้นส่งตัวเองไปให้สุด ข้อที่สองค่ะที่เราไม่สามารถปิดการขายได้คืออะไรรู้ไหมคะ เรา ทำสินค้าที่ไม่ดีออกมาขาย ฟังดีๆนะ เราทำสินค้าที่ไม่ดีออกมาขาย อย่าลืมว่าไม่ว่าของที่ขายจะดีหรือไม่ดีจะถูกส่งต่อให้กับคนอื่นเสมอ ของที่ขายจะดีหรือไม่ดีจะถูกส่งต่อให้คนอื่นเสมอ เมื่อไหร่ที่คุณขายของที่ไม่ดี จำไว้เสมอว่าจะมีคนช่วยคุณประชาสัมพันธ์ความไม่ดีหรือความห่วยแตกของคุณต่อไปเหมือนกัน แต่ถ้าคุณขายของดีคนจะช่วยคุณประชาสัมพันธ์สิ่งดีๆแบบนี้ออกไปข้างนอกอีกเหมือนกัน ดังนั้นจงเป็นแม่ค้า ที่เลือกแต่ของดีๆมาขาย แล้วของที่ดีหรือไม่ดีจะรู้ได้ยังไงคะพี่หญิงหนูไม่ได้เป็นเจ้าของแบรนด์หนูเป็นแค่ตัวแทนหนูจงใช้ของชิ้นนั้นก่อนลูก ถ้าเป็นแม่ค้าแล้วไม่ริที่จะใช้สินค้าที่ตัวเองขายเลิกไปเถอะค่ะอาชีพนี้อย่าทำแต่ถ้าคุณใช้สินค้าทุกตัวที่คุณขายแล้วมันดีขายไปเถอะค่ะรวย เพราะอะไรคนทุกคนย่อมมีความคิดไม่ต่างจากเรา เขารู้ว่าเราใช้หรือไม่ใช้เขาจับได้ว่าเราโกหกหรือเราพูดจริง คนถ้าพูดความจริง เชื่อพี่หญิงไหมคะว่าพูดกี่ครั้งก็เหมือนเดิม แต่คนถ้าไม่พูดความจริงพูดครั้งที่สอง แทบจะไม่เหมือนเดิมเลยด้วยซ้ำเพราะอะไรจำไม่ได้แม่งครั้งที่แล้วกูรับปากอะไรไว้บ้าง จำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าครั้งที่แล้วกูพูดสรรพคุณอะไรไปแล้วบ้าง ของบางอย่างไม่ต้องท่องสรรพคุณข้างกล่อง แต่แค่จำผลแค่จำคุณประโยชน์ที่คุณได้รับจากมันและคุณ present ออกไปจากความรู้สึกจริงๆคุณขายได้หมด เมื่อไหร่ก็ตามนะที่คุณจะประสบความสำเร็จในงานที่คุณทำหนึ่งคุณจะต้อง ขายขายตัวคุณเองจนมีชื่อเสียงก่อนให้คนเชื่อมั่นก่อนกับที่สองคือคุณต้องไม่เอาของไม่ดีมาขายให้กับคน สองอย่างเนี้ยมันจะควบคู่กันเสมอ คนดีจริงจะไม่เอาของไม่ดีมาขาย คนไม่ดีจะไม่เอาของดีมาขาย ทุกอย่างมันจะคู่กัน